ข้อความจากอารยธรรมโอเฟอร์เนียน สวัสดีมนุษย์ทั้งหลาย พวกเราคืออารยธรรมโอเฟอร์เนียน และเราอาศัยอยู่ในกาแล็กซี่สีน้ำเงินที่อยู่ห่างจากโลกไป 1,000 ล้านปีแสง เหล่า being แห่งแสงแห่งกาแล็กติกได้ขอร้องให้พวกเราแนะนำตัวกับมนุษยชาติ พวกเรามาจากมิติที่ 10 แต่ในความเป็นจริงแล้วมันสะท้อนถึงมิติที่ 20 มากกว่า เนื่องจากว่ากาแล็กซี่ของเรานั้นตั้งอยู่ในพื้นที่ที่เป็นหลากหลายมิติ ที่มีพลังงานแสงสูงมาก เราไม่ได้เดินทางผ่านกาแล็กซี่ทางช้างเผือก เพราะว่ายานอวกาศของเรานั้นบินเร็วเกินไปสำหรับส่วนนี้ของจักรวาล แม้ว่ามันจะผ่านประตูมิติก็ตาม และด้วยร่างกายแห่งแสงที่มีมิติสูงของเรา เราจึงสามารถที่จะเดินทางได้ภายในไม่กี่วินาที โดยการใช้อุปกรณ์ขั้นสูง ที่สามารถพาเราไปได้ทุกที่ในจักรวาลที่เราปรารถนา โดยไม่จำเป็นต้องอยู่ในยานอวกาศ และเรายังสามารถไปยังส่วนต่างๆของจักรวาลได้ โดยการ teleport โดยใช้จิตสำนึกแห่งจักรวาลของเรา อารยธรรมที่อาศัยอยู่ในมิติที่สูงมาก มักจะเคลื่อนที่โดยการใช้อุปกรณ์ขนส่งเฉพาะไปยังสถานที่ห่างไกล เรามีความสูง 15 ฟุตขึ้นไป และเราใช้พลังงานแสงเพียงเพื่อที่จะรักษาชีวิตของเราให้คงอยู่ เราไม่จำเป็นต้องกังวลในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ หรือว่าความแก่ชราภาพเหมือนกับมนุษย์ เรามักจะมีอายุยืนยาวเกิน1 ล้านปี และเราไม่ได้ตายเพียงเพื่อเปลี่ยนร่างกาย เมื่อเรานั้นรู้สึกว่ามันไม่ได้มีประโยชน์อีกต่อไป เราอาศัยอยู่บนดาวเคราะห์9ดวงในกาแล็กซี่สีน้ำเงิน ซึ่งมีดวงดาวแล้วก็ดาวเคราะห์รวมกันมากกว่าพันล้านดวง ซึ่งล้วนสามารถที่จะอาศัยอยู่ได้ ทำไมเราจึงครอบครองดาวเคราะห์เพียงไม่กี่ดวงสำหรับเผ่าพันธุ์โบราณนะหรือ ก็เพราะว่าดาวเคราะห์ของเรามีขนาดใหญ่กว่าโลกถึง 100,000 เท่า เหตุผลที่กาแล็กซี่ของเราถูกตั้งชื่อตามสีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงิน ก็เพราะว่าสิ่งต่างๆมากมายมีเฉดสีน้ำเงินหมด เช่นดาวเคราะห์ ดวงจันทร์ ท้องฟ้า และแม้แต่พืชส่วนใหญ่ของเรานั้นก็มีสีฟ้าหรือว่าเป็นสีน้ำเงิน อารยธรรมของเรานั้นตั้งอยู่บนพื้นผิวโลกของเรา โดยมีชั้นบรรยากาศป้องกัน เผื่อในกรณีที่มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นจากจักรวาล เราถือว่าตนเองนั้นมีความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีเหนือกว่าเผ่าพันธุ์กาแล็กซี่อื่นๆมากมาย เพราะว่าเรานั้นไม่เคยประสบกับสงครามบนผืนแผ่นดินของเรา ดังนั้นความก้าวหน้าของเราจึงไม่เคยถูกขัดขวาง ดาวเคราะห์ส่วนใหญ่ในกาแล็กซีของเราพร้อมให้สำรวจและสามารถที่จะตั้งรกรากอยู่ได้ แต่ว่าทุกคนนั้นจำเป็นต้องได้รับเชิญจากเรา หากว่าต้องการที่จะอาศัยอยู่ในกาแล็กซีสีน้ำเงิน เหล่าสิ่งมีชีวิตที่ไม่เป็นมิตรแล้วก็กระหายอำนาจ จะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าใกล้กับดาวเคราะห์ของเราแม้แต่ในส่วนนี้ของจักรวาลของเราก็ตาม และยานอวกาศของพวกเขาก็จะถูกบังคับให้หันหลังกลับและก็จากไปทันที มิฉะนั้นพวกเขาจะถูกกำจัดออกจากอวกาศโดยหน่วยรักษาความปลอดภัยจากกาแล็กซีของเรา มนุษย์ทั้งหลายยังมีอีกหลายสิ่งที่พวกคุณนั้นต้องเรียนรู้ก่อนที่จะกลายเป็นอารยธรรมกาแล็กติกขั้นสูง เราถือเป็นหนึ่งในเผ่าพันธุ์ที่เก่าแก่ที่สุดในจักรวาล ที่สามารถที่จะหลบหนีสงคราม แล้วก็สามารถที่จะอยู่อย่างโดดเดี่ยว โดยที่ไม่ถูกโจมตีหรือว่าใกล้สูญพันธุ์ เรามีทั้งเพศหญิงและเพศชาย เราไม่ได้มีลูกเหมือนกับมนุษย์ เด็กๆนั้นพวกเขาทั้งหมดถูกสร้างขึ้นจากจิตสำนึกสากลของเรา และพวกเขาก็มีอิสระ และสนใจที่จะเรียนรู้จากเราและผู้อื่นทันที เราไม่รู้สึกเบื่อหน่าย เราไม่รู้สึกโกรธแค้น เกลียดชังและเราไม่มีอารมณ์เชิงลบอื่นๆ ที่มีการสั่นสะเทือนต่ำ ซึ่งอาจจะส่งผลเสียต่อสังคมโดยรวมของเรา เรารักที่จะอาศัยอยู่ในเมืองใหญ่ที่มีตึกระฟ้า สูงเสียดฟ้า ราวกับกาแล็กซี ซึ่งรูปร่างและก็รูปลักษณ์ภายนอกนั้น ดูไม่เหมือนสิ่งใดบนโลก สังคมของเราตั้งอยู่บนพื้นฐานของความจริงและความรักที่แท้จริง เราไม่ทำร้ายใคร แม้แต่สิ่งมีชีวิตที่เกิดมาโดยธรรมชาติ เช่น พืช สัตว์ และก็อื่นๆ เราเชื่อในการดำรงอยู่ที่กลมกลืนและก็สงบสุข เรารักอิสรภาพและปรารถนาที่จะก้าวหน้า ดังนั้นเราทุกคนจึงเลือกความรับผิดชอบที่ตนนั้นสามารถที่จะทำได้ ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ที่คนต้องจ่ายเพื่อสิ่งใดๆเพียงเพื่อมีชีวิตอยู่ เช่นที่พักอาศัยหรือว่าสิ่งจำเป็นพื้นฐานใดๆ ทุกอย่างล้วนฟรี รัฐบาลแล้วก็ระบบการเงินของคุณนั้นล้าหลังมาก และเราจะไม่ยอมให้สิ่งนี้เกิดขึ้นในสังคมของเรา เราเลือกสภาสูงสุดเพื่อดูแลและก็สร้างสมดุลให้กับเผ่าพันธุ์ของเรา และให้ทุกคนนั้นรับผิดชอบต่อความรับผิดชอบและก็พฤติกรรมของตนเอง จากสิ่งที่เรารู้เกี่ยวกับโลกของคุณ การกระทำเชิงลบของมนุษย์ ซึ่งมาจากพวกเหล่ากลุ่มมืด หรือว่ากลุ่ม Dark Ones ที่ยังคงมีอำนาจ แล้วก็นำไปสู่เหตุการณ์หายนะมากมาย เพราะว่าไม่มีใครต้องรับผิดชอบต่อการกระทำอันทำลายล้างของพวกเขา โดยอิงจากประวัติศาสตร์ของคุณและก็ความขัดแย้งทางสงครามที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องทั่วโลกของคุณ เราขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีในการเดินทางสู่การเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ หรือว่าการ Ascension ขอบคุณท่านทูตแห่งพลังแสงแห่งกาแล็กติก จงมุ่งความสนใจและก็พลังงานของคุณไปที่การดำรงอยู่ของแสงแห่งสันติภาพ และความสามัคคีอันสูงส่ง ด้วยการรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน และก้าวข้ามจากความแตกแยกและความขัดแย้งที่ไม่หยุดหย่อน ด้วยการดำรงชีวิตจากจิตวิญญาณของคุณ ผ่านความรัก แสงสว่างและการเยียวยาร่วมกันจากความชั่วร้ายทั้งหมดที่คุณและโลกของคุณนั้นได้ประสบมา จากอารยธรรมแห่งโอเฟอร์เนียน ผ่านเอเรนาเวลาเกรส ทูตแห่งพลังแสงแห่งกาแล็กติก Galactic Light Flux โดย Boos Day